สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยายฉิมอินดี้นะคะ ประวัติความเป็นมาก็คือเคยทำงานบริษัทนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก่อนที่จะ กลับมาทำเห็ดที่บ้านนะคะ เริ่มต้นจากการที่ยายฉิมเนี่ยได้สนใจนะคะ สนใจอาชีพเพาะเห็ดเนื่องจากอ่านจากหนังสือพิมพ์นะคะ ว่ามีคนที่ตาคีนะคะ เขาทำเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยสมัครไปเรียนรู้นะคะ ตอนนั้นก็เป็นสวนเห็ดจิรวุฒินะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ เริ่มคิดจะทำเห็ดนะคะ แล้วก็อดีตก็เคยเป็นพนักงานนะคะ ทำงานห้องแลบนะคะ เหมือนเป็นอย.นะคะ แต่เป็นของเอกชนนั่นเองนะคะ ก็ทำมาเห็ดมาแล้วเนี่ย ปัจจุบันก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ ทุกคนก็เรียนรู้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ก็ยังต้องเรียนรู้อยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคก็หลากหลายนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยววันหน้าจะมาบอกเล่าเรื่อง ปัญหาที่เจอนะคะ แล้วทำไมถึงเจอนะคะ แล้วก็แก้ไขและป้องกันยังไงนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ย จะได้นำไป ป้องกันนะคะ เป็นบทเรียนเพื่อจะเรียนรู้ในการทำเห็ดได้นะคะ ทำไมถึงเลือกอาชีพเพาะเห็ดนะคะ ทุกคนก็มองว่าเป็นอาชีพที่ ทำงานอยู่กับบ้านได้นะคะ แล้วยายฉิมมาตอนแรกอยู่กรุงเทพมาเป็นนับเรียนว่าก็เป็น 20 ปีนะคะ ก็คิดว่าเป็นอะไรที่กลับมาอยู่กับบ้านเรานะคะ สามารถประกอบอาชีพอยู่กับพ่อกับแม่ได้นะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนได้รับโอกาสเป็นวิทยากรนะคะ ได้ออกไปทำงานหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับอาชีพเพาะเห็ดนะคะ เป็น ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนตำบลหางน้ำสาครด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ยายฉิมเนี่ยเริ่มต้นนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เริ่มทำเห็ดก้อนเชื้อเห็ดเลยนะคะ โดยการที่มีทุนมาจากการทำงานบริษัทเนี่ยนะคะ มาก้อนหนึ่งนะคะ ก็ได้มา ทำก้อนเลยนะคะ ก็สั่งเครื่องมือตอนนั้นก็จะมี ตู้หนึ่งเครื่องผสมนะคะ แล้วก็มี ทำโรงเรือนนะคะ จะเป็นโรงตีก้อน แล้วก็มีโรงเปิดดอกอยู่ตอนนั้นทำ4โรงเรือนนะคะ ที่โรงเรือนจุ 5,000 ก้อน 4 โรงเรือนเลย และทำเห็ดโคนญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะจำได้ว่า ทำช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ วันแม่พอดีเลยนะคะ 12 สิงหาน่าจะปี 2552 นะคะ ทุกคน พอทำเห็ดโคนญี่ปุ่นตอนนั้นก็ประสบการณ์ก็คือได้ ส่งขายแถวบ้านเรานะคะ แล้วก็ไปส่งตลาดไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีคนมารับซื้อไปส่งนครสวรรค์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราได้การเรียนรู้มากมายเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดโคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเห็ดที่คนจะไม่ค่อยรู้จักนะคะทำไมถึงตอนนั้นเลือกทำเห็ดโคนญี่ปุ่นยานางินะคะมัตสึทาเกะ ก็เพราะว่ามันมองว่ามันใหม่นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำตรงนั้นนะคะ ทุกคนก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ปัญหาก็หลากหลายนะคะ แล้วก็ การจำหน่ายก็คือเน้นเป็นเหมือนการจำหน่ายก้อนนะคะยายฉิมทำตอนแรกเนี่ยก็มีคน เพื่อนที่รู้จักกันที่ตะคีนะคะ มาดูก้อนแล้วก็ มองว่าเราทำไม่ทันแน่ เปิดดอกไม่ทันแน่ จำหน่ายไม่ทันแน่เพราะเยอะนะคะ แล้วก้อนสวย เขาก็เลยซื้อต่อไปก็เริ่มขายก้อนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ขายก้อนนะคะทุกคน แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีนะคะ การบริหารจัดการเห็ดยังไงนะคะ เดี๋ยวมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ การลงทุนอาชีพเพาะเห็ดนะคะ เราสามารถเลือกลงทุนได้หลายระดับนะคะ เราทุนน้อยเราก็สามารถทำได้นะคะ โดยใช้แรงของเรานะคะ ตู้นึ่ง ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็หลายบาทนะคะ ก็ 30,000 เลยนะคะ แล้วมันก็มีเล็กกว่านี้นะคะ หรือว่าเราจะใช้แบบง่ายๆนะคะ หม้อนึ่งลูกทุ่งก็เป็นอะไรที่ประหยัดแล้วก็สามารถเริ่มต้นได้เป็นทำในครัวเรือนเล็กๆนะคะ ทำบริหารจัดการหลายๆอย่างนะคะ หม้อนึ่งลูกทุ่งเนี่ยก็สามารถทำเองได้นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาแนะนำให้ฟังนะคะ ว่าเรา จะทำยังไงได้บ้างสำหรับที่การเริ่มต้นในระดับที่การลงทุนเล็กน้อยนะคะทำก้อนเพื่อเปิดดอกในครัวเรือนเองนะคะ เพื่อจำหน่ายดอก หรือเป็นอาหารในครัวเรือนอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนทำก้อนในส่วนมากเขาก็จะทำจำหน่ายด้วยนะคะ หรือทำเปิดดอกจำหน่ายเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะคุ้มกับการทำงานนะคะ แล้วก็ คนที่มีทุนเยอะก็ลงทุนยายฉิมมองว่า พร้อมก็ลงทุนเยอะๆลงทุนด้วยความพร้อมเลยก็ดีนะคะ ทุกคนโอเคก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการลงทุนแนวคิดเบื้องต้นนะคะ ว่าเราจะเริ่มลงทุนยังไงนะคะ ก็คือแล้วแต่ ทุนในกระเป๋าเราเลยนะคะ ทุกคน การลงทุนเนี่ยนะคะ การทำก้อนจะเริ่มจำนวนเท่าไหร่ดีนะคะ ทุกคน ก็ถ้าคนทำก้อนเองเนี่ย ทำก้อนเพื่อเปิดดอกก็ทำหลัก500หลักพันก้อน 2-3 พันก็ได้เลยนะคะ หรือใครมีความพร้อมเรื่องตลาดเนี่ย ก็ทำเป็นหลักหลายๆพันเป็นหลักหมื่นก็ได้นะคะ เราสามารถบริหารจัดการนะคะ โดยการเวียนหมุนเวียนการเปิดดอกได้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วการเปิดดอกเนี่ยเราสามารถ เปิดไล่รุ่นนะคะ เหมือนการปลูกผักทั่วๆไปทำเกษตรกรรมเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีการปลูกไล่รุ่นปลูก ยังไงอะ เปิดดอกทีละกี่ก้อนนะคะ รอบการออกของดอกเห็ดเนี่ยเขาก็จะประมาณสัปดาห์ถึง2สัปดาห์นะคะ ส่วนมากฟาร์มที่เขารู้และชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะมีโรงเรือนหลายๆโรงเรือนนะคะ เปิดดอกสลับกันนะคะ ทุกคนแล้วก็วางแผนในการเปิดดอก มันจะมีเทคนิคต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ในการเปิดดอกเห็ดเนี่ยหลากหลายเลยนะคะ ที่เดี๋ยววันหน้าเนี่ยยายฉิมก็จะมาทำคลิปแนะนำกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ จะบอกว่าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรนะคะ แต่หมายถึงว่ายายฉิมก็จะมาบอกเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ทำมานะคะ ทุกคนก็ อันเนี้ยก็จุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มนะคะ แต่ถ้าคนที่ ต้องการที่จะลองนะคะ ซื้อก้อนไปเปิดดอกก่อนนะคะ ก็ซื้อจากฟาร์มที่เราในพื้นที่ใกล้เคียงก็ดีนะคะ เราจะได้เป็น มีปัญหาอะไรหรือปรึกษาอะไรเราก็จะได้ไปพูดคุยนะคะ ไปสอบถามกันได้นะคะ ก็แนะนำให้ จะซื้อกี่ก้อนเริ่มต้นถ้าจำหน่ายเนี่ยถ้าเราจะซื้อมาจำหน่ายเนี่ยก็ต้อง เพื่อเปิดดอกจำหน่ายเนี่ยก็หลักต้องเป็นหลักร้อยขึ้นไปนะคะทุกคนเพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะออกไม่พร้อมกันทุกก้อนนะคะ มันก็จะทำให้เรา กว่าจะรวมดอกเห็ดได้ขายเนี่ยนะคะมันก็ ทำให้ต้องรอผลผลิตนะคะ แล้วก้อนเราไม่เยอะเนี่ยคือเพราะว่าปริมาณก้อนเนี่ยมีผลต่อผลปริมาณของผลผลิตนะคะทุกคน แต่ก็เดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นเริ่มต้นยังไงนะคะว่าเราจะทำกี่ก้อนดีเห็ดชนิดไหนนะคะทุกคนเห็ดก็มีหลายชนิดนะคะเห็ดที่นิยมที่เป็นที่รู้จักนะคะส่วนมากทุกคนก็จะเริ่มจากเห็ดนางฟ้าภูฏานดำนะคะ แต่จริงๆมันก็จะเลี้ยงจุกจิกเดี๋ยวมาพูดของแต่ละชนิดให้ฟังนะคะจริงๆมันมีเห็ดหลายชนิดนะคะมีนางฟ้าภูฏานดำนางรมนะคะนางรมก็จะมีนางรมฮังการีตอนนี้นางรมดำนางรมเทาก็มาแรงนะคะทุกคน เป่าฮื้อนะคะคนญี่ปุ่นหูหนูนะคะแต่ละเห็ดเนี่ยเราต้องศึกษาเรียนรู้นะคะให้ถ่องแท้และดูตลาดบ้านเราว่าเขานิยมเห็ดอะไรนะคะเราทำแล้วเราจะ ทำตลาดยังไงเราทำหลายอย่างก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็เหมือนมีเห็ดกินเห็ดหลายอย่างเป็นยาอย่างเงี้ยนะคะก็ ทำหลายอย่างก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ โรงเรือนนะคะเดี๋ยวเรามาบอกในคลิปต่อไปนะคะทุกคนว่า เรา จะทำ ยังไงนะคะโรงเรือน นะคะโอเคก็วันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอธิบายเรื่อง ต่อๆไปกันนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวยี่ฉิมทำงานต่อนะคะตอนนี้กำลังจะเอาก้อนเข้าตู้นึ่งนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะยายฉิมกำลังจะ นำก้อนเข้าตู้นึ่งนะคะวันนี้ก็สมาชิกเห็ดนะคะทำไว้ได้600กว่าก้อนนะคะ2ท่านนะคะป้าศรีกับอาทิตย์นะคะ นึ่งไปแล้วหนึ่งเตานะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็เลยจะเอาเข้าอีก ตู้หนึ่งนะคะน่าจะนึ่งได้พรุ่งนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูลุยกันเลยค่ะ